สอง กัมพูชา ไม่ได้ยึดถือหรือไม่ได้แสดงหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรว่า ยอมรับตรรกะของท่านนายกและของคุณสิริโชคโสภาว่า ข้อหนึ่งคอใน เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ไม่ได้หมายถึงแผนที่หนึ่งต่อสองแสนระหว่างดงรัก กัมพูชา ยืนยันต่อชาวโลกมาโดยตลอดว่าเขาเชื่อในแผนที่หนึ่งต่อสองแสนระหว่างดงรัก สาม กระทรวงการต่างประเทศ ไม่ได้ตอบรับกับตรรกะของท่านนายกและคุณสิริโชค กระทรวงการต่างประเทศ มีหลักฐานยืนยันในเอกสารหลายฉบับว่า ยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนทุกระหว่าง และ ในการให้ปากคำกับคณะกรรมาธิการของวุฒิสภาหลายคณะ กระทรวงการต่างประเทศก็ยืนยันว่า ข้อหนึ่งคอนั้นหมายถึงแผนที่หนึ่งต่อสองแสนทุกระหว่าง แต่ท่านมีข้อแก้ตัวว่ามันก็เป็นเพียงหนึ่งในเอกสารหลายๆชิ้น พี่น้องครับ ตรรกะของกระทรวงการต่างประเทศนั้น แม้กระทั่งในชั้นล่าสุดในการประชุมคณะ กรรมาธิการร่วมของรัฐสภาเพื่อพิจารณาบันทึกการประชุม เจ บี ซี สามฉบับ ท่านอาจารย์สุวรรณชัยท่านอาจารย์เทพมนตรีอยู่ด้วย ผมถามย้ำ กับผู้แทนของกระทรวงการต่างประเทศที่เข้ามาชี้แจง ขออนุญาตเอ่ยนามเพื่อบันทึกชื่อท่านไว้เป็นเกียรติ ท่านทูตอิศรปกมนตรี ผมถามว่า ท่านครับ ผมเคยโต้แย้งกับท่านนายกมาโดยตลอดว่า สิ่งที่ท่านนายกบอกว่า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ไม่ได้ยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนระวางดงรักนั้น กระทรวงการต่างประเทศไม่ได้เชื่อตามนี้กัมพูชาไม่ได้เชื่อตามนี้ และต่อไปถ้าเปลี่ยนรัฐบาลใหม่เขาก็อาจจะไม่ได้เชื่อตามนี้เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมีอำนาจทำไมท่านไม่ทำสิ่งที่ถูกต้องให้เกิดขึ้น คือการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม หรือจะแก้ไขปรับปรุงก็ว่ากันไป ผมก็ถามว่าถามกันตรงๆนะวันนี้ว่ากระทรวงการต่างประเทศคิดยังไงรับได้กับตรรกะตัวเอสของท่านนายกหรือไม่ ผมจำไม่ได้ว่ากระทรวงการต่างประเทศท่านทูตอิศรปกมนตรีเนี่ย ตอบคำต่อคำว่าอย่างไร แต่ท่านตอบด้วยความชัดถ้อยชัดคำและระมัดระวังอย่างยิ่ง ในทำนองว่า ในเมื่อยังเป็นข้าราชการภายใต้การบังคับบัญชาของท่านนายกรัฐมนตรีก็ต้องเชื่อตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีว่าไว้